Good afternoon ค่ะ อันนี้ชวนวง Breakfast in Bed เพลงชื่อว่าข่มใจ มันไม่มีคาราโอเกะ มันมีแต่ เอ็ม วี แล้วก็ก็เลยต้องร้อง ร้อง ร้อง ร้องพร้อมกับ เอ็ม วี เลย ทุกครั้งที่มองเธอ ต้องทำเป็นมองมาข้ามไป ก็เกรงใจใครคนนั้น ฉันรู้ว่ามันผิด เพราะฉันไม่มีสิทธิ์คิดไป ก็เธอไม่ได้เลือกฉัน นานแสนนานที่มันเป็นอย่างนี้ ทำฉันทำเพื่อความเป็นคนดี ทำไมมีวันรู้ อะไรอยู่ในหัวใจ อยากร้องบอกเธอ อยากร้องบอกว่ารักเธอเหลือเกิน ฉันรักเธอที่สุดในหัวใจ อยากขอกอดเธออีกครั้ง เหมือนใครคนนั้นเขาทำ แต่คงทำได้เพียงข่มใจ ยังไงก็ต้องทน กลายเป็นแค่เพียงคนคุ้นเคย ที่เธอเจอก็แค่ทัก ถึงรักก็ต้องเจ็บ ถึงแม้ว่าต้องเจ็บเท่าไร ยังไงเธอก็ไม่รัก นานแสนนานที่มันเป็นอย่างนี้ ทำฉันทำเพื่อความเป็นคนดี จะไม่มีวันรู้ อะไรอยู่ในหัวใจ อยากร้องบอกเธอ อยากร้องบอกว่ารักเธอเหลือเกิน ฉัน รักเธอที่สุดในหัวใจ อยากขอกอดเธออีกครั้งเหมือนใครคนนั้นเขาทำ แต่คงทำได้เพียงข่มใจ เฮ้ อาจจะเคยได้รักกัน แต่วันนี้ความสำคัญอยู่ที่เขา ฉันมันคนอื่น ฉันมันไม่เกี่ยว ฉันมันเก่าเรื่องของเราไม่เหลืออะไร ลาลาลา ฮา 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 นานแสนนาน ที่มัน เป็นอย่างนี้ ทำฉันทำ เพื่อความเป็นคนดี ทำไมมีวันรู้ อะไรอยู่ในหัวใจ อยากร้องบอกเธอ อยากร้องบอกว่ารักเธอเหลือเกิน ฉันรักเธอที่สุดในหัวใจ อยากขอกอดเธออีกครั้งเหมือนใครคนนั้นเขาทำ แต่คงทำได้เพียงข่มใจ Yeah ฮา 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 นา ฮา ฮา แต่คงทำได้เพียงข่มใจ ไก่เพิ่งขันนะคะ อืม ก็คงขันทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไก่ค่ะ ไม่ได้ขันให้ตื่นตอนเช้าแล้ว เพราะฉะนั้นจะตื่นตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ Goodbye เอ่อ ถามพม่า พม่า ถามว่าสวัสดี สวัสดี หรือว่าสวัสดีค่ะพม่า ภาษาพม่าว่าอะไร อ่า เอ่อ ประมาณอะไรนะ เบงกะละวะ เบงกะละวะ หรือว่า เบ เมงกะละวะ หรือเบงกะละวะ เดี๋ยวคือใช้บอใบไม้เบงกะละวะ หรือเบงกะละบา หรือว่าเมงกะลาบา เป็นมอม้าหรือบอใบไม้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าทีนี้ เอ่อ พอบอกว่าถามว่าแล้วคำว่าลาก่อนล่ะ ลาก่อน คำว่าลาก่อนว่าอะไร คือคง คงจะแบบว่าล้อเล่นน่ะ บอก bye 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 ที่จริง bye bye มันเป็นภาษาอังกฤษ บอกเขา <laughs> มันเป็นภาษาอังกฤษ มันไม่ใช่ภาษาพม่านะ bye bye เนี่ย ก็เลยไม่รู้สักทีว่าคำว่าลาก่อน นี่คือว่าเขาเรียกอะไร อะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จัก เอ่อ ไปถึง เอ่อ ตะเวงชเวตี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตะเวงชเวตี้นั่นก็คือว่า เอ่อ อยู่ในยุคของดูจากละคร อ่า หนังเรื่องพระสุริโยไทย อ่า นะคะ ที่ ที่รบตะเวงชเวตี้นี่อยู่ในกรุง ตอน ตอนนี้มี มีละครเรื่องแม่หยัว แม่หยัวก็คือใช่ แม่ แม่หยัวเนี่ยอยู่ใน เอ่อ มาจากเขาเอาตัด ตัดมาจากละคร อ่า หนังเรื่องพระสุริโยไทย แต่ว่าจำไม่ค่อยได้ว่าเขาเรียกว่าตอนนั้นกรุงอะไร กรุงอะไร แต่ว่าละคร ละครอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ เอ่อ พี่สุวนันท์คงยิ่งนั้นเรื่องละครกรุงศรีอยุธยาอันนั้นน่ะ เอ่อ ก็พม่ามาตีกรุงศรีอยุธยา อืม นั่นคือตอนที่ ที่ ที่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งสุดท้าย กรุงศรีอยุธยาแตก แตกครั้งสุดท้ายแล้วทีหลังก็คือว่า เอ่อ พระเจ้าตากสินไปกู้มา กู้กรุงศรี ศรีอยุธยามาปุ๊บ แล้วก็ถึงจะพอพ้นพระเจ้าตากสินเลยเข้าสู่ เอ่อ กรุงรัตนโกสินทร์ เริ่มรัชกาลที่หนึ่ง จนมาถึงกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นรัชกาลที่สิบนะคะ ค่ะ อืม ก็อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเขารู้ เขาก็ ก็จะต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของเขา ว่าถ้าพูดถึงว่า พูด พูดเล่นๆกับเขาว่า แล้วรู้จักไหมอ่ะ อาวอะ เราก็ เหรอคะ รู้ ไม่ต้องแบบไทยชัดก็ รู้ รู้จักไหมอ่ะ ตาเวงชเวตี้อ่ะ ที่ชอบทาหน้าขาวๆ หน้าขาว ขาวมากๆ นั่นคือตาเวงชเวตี้ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ อะไรนะ อืม แล้วก็ แล้วก็เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ เอ่อ พม่าด้วยไหมคะ เอ่อ เรื่องที่ พี่อ้ำพัชราภาแสดง เพลิงพระนางอะไรนี่แหละ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ
ไอ้นี่ก็เกี่ยวกับสุริโยไทยแม่ยั่วเนี่ย
แม่หยัวใช่แม่หยัวคือแม่หยัวเขาเอา
แม่หยัวเนี่ยใช่ใช่
เอาตัดมาจากที่ว่าเพราะว่าแม่หยัวเป็นคนที่
อ่า
เขาเรียกว่า แม่หยัวเป็น เป็นกบฏตอนนั้นแม่หยัวเป็นกบฏ
เป็นกบฏแม่หยัวเนี่ยเป็นกบฏเลย
กบฏกบฏเออเป็นกบฏ กบฏฆ่าเออ ใช้ใช้ยาพิษ ฆ่าพระ อืมจำจำจำไม่ได้ใช่ใช่
ฆ่าผัวฆ่าฆ่าฆ่า
เพราะว่าเขา
ฆ่าพระเจ้าอยู่หัว
อืมเพราะว่าเขา
แล้วก็ไปอยู่กับชู้ไง
เขาเขาต้องการให้ให้ราชวงศ์ของเขาอะมาแทนราชวงศ์นี้
อืมเขาก็ฆ่าหัวก่อนวางยาเบื่อ
เอาเอาราชวงศ์ของเขาก็เลย เป็นกบฏของที่นี่ เอ่อเข้ามาเป็นแบบกบฏ แต่ว่าจะจำจำไม่ค่อยได้ว่า
ลูกมันเป็นไอ้นั่นด้วยลูกเป็นเอ๋อ
อืม กรุงอะไร ลูกแล้วทีหลังทีหลังก็โดน
ลูกมันก็โดนฆ่า
อ่าอ่าโดนฆ่า ทีหลังก็โดนฆ่าตาย
อืม
ลูกก็โดนฆ่าโดนโดน
มันก็โดนฆ่าตาย มันก็โดน
เออโดนโดนฆ่าตายทีหลังอะ
อืม
ถ้าเป็นตอนจบของแม่หยัวก็คือว่าก็แม่หยัวก็ตาย
ตาย
สรุปแม่หยัวก็ตาย
ตายแล้วก็โดนแขวน
อืม
เอาคอเอาเอาอะไรนะหัวตั้งประจาน
อืม แขวนหัวประจานส่วนมาก
แขวนหัวประจาน
เขาเรียกเอ่อเอ่อถ้า
พวกเป็นขบถมันเป็นอย่างนี้แหละ
เอ่อก็ เจ็ดชั่วโคตรเอาหัวแขวนหัวประจานอะไรเงี้ย
ใช่
ฆ่าเจ็ดชั่วโคตรอะไร ยังไงถ้าเกิดว่าแล้วก็ยังเพลงอีกนะเพลงของ ซื้อป่วยไก่ <laughs> โอเค ยังไม่รู้คำว่าลาก่อนก็ ก็ก็ลาก่อนหรือว่าบ๊ายบาย เป็นเพลงต่อไป นะคะค่ะ